เดี๋ยวนี้การสั่งอาหารผ่านทางไรเดอร์เป็นเรื่องปกติไปแล้วค่ะแต่มีพี่ไรเดอร์คนหนึ่งเขาออกมาโพสต์คลิปใน TikTok บอกว่าโอ้ยผมโดนแกง
ไม่ตอบ อ่านไม่ตอบ สี่สิบทับห้าศูนย์เก้า ไม่มีใครอยู่บ้าน อย่างเยอะ
แกล้งสั่งอาหารให้พี่ไรเดอร์ไปรอรับแล้วก็เอามาส่งมูลค่า สี่พันเจ็ดสิบสี่ บาทสั่งมามากมายเลยค่ะแล้วสุดท้ายพอมาถึงปั๊บบ้านเลขที่ก็ถูกนี่ไม่เห็นมีใครอยู่เลยอะแล้วเบอร์ลูกค้าโทรไปก็ไม่ติดเอ้าปิดเครื่องหนีไปอีกก็เลย
ครับ อืม
โอ้
รู้ทันทีว่าโดนหลอกเข้าให้แล้วค่ะคุณผู้ชมชาวเน็ตก็เลยเข้าไปถามว่าโหยพี่แล้วทำไมก่อนรับงานน่ะพี่ไม่กดดูก่อนน่ะพี่เขาก็ชี้แจงว่าคือระบบเนี่ยคุณผู้ชมมันต้องมันดูก่อนไม่ได้มันต้องกดรับเลยแล้วก็ค่อยมาว่ากันทีหลังค่ะแล้วพอเห็นแบบนี้คนก็เลยสงสัยแล้วก็สงสารด้วยว่าแล้วพี่ต้องจ่ายเงินหรือเปล่า
ค่ะ อืม
พี่ต้องชดใช้แทนเขาไหม สี่พัน กว่าบาทวันเดียวได้เหรอพี่ไม่ได้หรอกถ้าต้องชดใช้เนี่ยหัวโตเลยค่ะปรากฏว่ามีการแจ้งเคลมไปยังบริษัทต้นสังกัดของไรเดอร์นี้เออบริษัทเขามีมาตรการดีนะคุณผู้ชมเขาก็บอกว่าอ่ะไม่เป็นไรไรเดอร์ไม่ต้องจ่ายเองร้านก็ไม่ต้องจ่ายเองแล้วอาหารที่สั่งมา สี่พัน กว่าต้องเอาไปไหนอะคะ
ชีวิตของฉันในตอนนี้มันยังคงสู้และดิ้นรนท่ามกลางสายฝนฉันยังอดทนกับ
เขาเอาไปแจกคนไร้บ้านคุณผู้ชม
ผู้คน
เอาไป
อ๋อ
มากมายทั้งดีและร้ายที่ผ่านมา
แจกคนที่อยู่ริมทางให้กินฟรีอาแจกไรเดอร์ด้วยกันด้วย
แม้เขาจะมองว่า
โหมัน
อืม
ตัวฉันไม่มีรา
เยอะมันสี่พัน กว่าบาทนะคุณผู้ชมเนี่ยแจกไปทั่วเลยแจกร้านค้าด้วยแจกคุณป้าด้วยคนก็เลยคอมเมนต์ว่าโหพี่อย่างเงี้ยดีนะแต่หนูถามหน่อยถ้าสมมติว่าดูข่าวแล้วมีคนแกล้งทำอย่างเงี้ยเยอะทำไงอ่ะ
ชีวิตของฉันในตอนนี้มันยังคงสู้และดิ้นรน
อืม
โอ้ใครต้องเป็นคนเสียหายล่ะทางแอปไรเดอร์หรือเปล่าเขาก็เลยคาดว่าหลังจากนี้เดี๋ยวน่าจะมีมาตรการป้องกันที่ชัดเจนเช่นพอสั่งมาปั๊บเนี่ยเขาจะโทรเช็คก่อนเลยว่าคุณลูกค้าสั่งจริงไหม
อืม
มีตัวตนจริงๆยืนยันจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าการแกล้งเล่นกันแบบนี้โอ้โหมีแต่เสียกับเสียนะคะแล้ว
อืม
ค่ะ
เนี่ย สี่พัน กว่าบาทเขาไม่ได้ตัดบัตรตอนแรกไง
โอ้โฮ
ไม่ได้จ่ายมาตั้งแต่ตอนแรกต้นทางคือมาใช้วิธีเก็บเงินปลายทาง
อ
ไรเดอร์ออกก่อืนเหรอ?
ม
ไรเดอร์อันนี้เขาไม่ได้ลงไว้ว่าไรเดอร์ออกก่อนหรือเปล่านะคุณผู้ชมแต่บอกว่าอาหารทั้งหมดเนี่ยบริษัทนั้นรับเคลม
เออ
อ๋อ
เออแต่เป็นไปได้เหมือนกันไรเดอร์อาจจะออกไปก่อนหรือเปล่าอ่ะ
อืม โอ้โฮ อย่างงั้นแย่เลยนะ
ค่ะ
เออ
วิ่งทั้งวัน สี่พัน บาทเนี่ย
เออแต่ว่าเขาไม่ได้เสียอะไรไงในท้ายที่สุดนะ
ครับ